เราปฏิบัติตัวได้รักษาดูแลตัวเองดีมันก็นั่นเนาะมันก็ไม่เสียหายนะแต่ถามว่าเสียเวลาไหมมันก็ไม่ได้เสียเวลานะเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตดวงตาสองลูกเนี่ยเนาะสองหน่วยเนี่ยเนาะ
จ้ะ
มันใช่ตลอดชีวิตเด้ลูก
จ้ะ
ดีกว่าเราตาบอดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันไม่ได้บอดมาแต่เกิดเด้ ชีวิตทั้งชีวิต แต่คำว่าค่าครูแพงไหมโอ้ ถ้าไม่หายก็คือไม่เอา
จ้ะ
เด้อ
จ้ะ
แต่ว่าถ้าให้ถูกจริงๆให้ถูกจริงๆ เงินเหรียญ199เหรียญพอ กับกลวยสอง กลวยคู่หนึ่ง ดอกไม้สองคู่
เดี๋ยวเก็บก่อนเงินพอ นางหนาวต้องเงินเหรียญบาทเองให้ค่านั่นค่านี่ไปเรื่อยเอื่อย
ถ้าไม่หายก็ไม่รัก นี่จะเป่าก่อนเป่าแล้วค่อย เป่าเสร็จแล้วเราค่อยตัด ตัดแล้วค่อยล้างตา มันก็ใช้เวลา มันไม่เคยมีใครมาเป่านั่นหรอกมันก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาของเราตาเราดีไม่ดี เป็นมานานหรือยัง เป็นมานานก็ใช้เวลานาน อย่าจักกะจีเด้อ
จ้ะ
หันขังมันมา ขนลุกใช่ไหมเป่าหู
ขนลุกครั้งแรกครั้งสองไม่เป็นอะไรจ้ะ
ควนเทียนโดนควนเทียนไหม
จ้ะ
ข้างนึง ข้างนึงอีก สามครั้งแล้วเนาะ เป่าสามครั้งแล้วใช่ไหม
จ้ะ
มาตัดอีก มาตัดอีกรอบหนึ่ง พักจัก7 วันแล้วมาตัดอีกรอบ
จ้ะ
เป่าตัดอีกสามครั้งพอ น้ำในล้าง มันต้อง อีกเด้ถ้าจะปะถ้าจะทำสองคน
เดี๋ยวไปก็ได้ มีปูนเป็นรู
เราล้าง
ลืนตาในนี่นี่พอ
ลืนตาในนี่เลยลืนตาไป ลืนตาไป กรอกตาให้มัน กรอกตาในนั้น กลิ้งตาให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะกลิ้งได้
กดขอบแก้วไว้จักนิดมันจะได้ไม่หก
อันนี้ก็อยู่กับคนล้างเองเด้อล้างเองทำเอง ล้างยังไงมันจะออก ลองดูที่แบบมันมีอะไรไหม มันมีตะกอนมันมีเหมือกไหมมันมีอะไรไหม มันออกไหม อย่าเอาผ้าเช็ดลูกอย่าเอาผ้าเช็ด
ไม่เอาอะไรมาเลยนะครู
แล้วก็ปล่อยงั้นแหละให้มันแห้งแต่เราซับก็ซับตลอดนี้ก็พอ เอาน้ำนี่ไปเททิ้งเรามาล้างใหม่ ล้างอีก ล้างอีกครั้งหนึ่ง สังเกตดูเด้อวันนี้
จ้ะ
ให้สังเกตดูว่ามันเป็นยังไง ต่างกันไหม อันนี้ อาจจะใช่มากกว่าเก่า เพราะว่าเหมือนกับลม
เริ่มน้ำ
มันไม่นั่น
คืนสวดมนต์หลับสวดไปได้หน่อยเดียว
อ่านหนังสือได้ไหมล่ะคะนี่
ครับเห็นอยู่พอเห็น
สบายกว่าเก่า
เหลืออยู่นิดหนึ่งตัวหนังสือแบบว่า มันจะชัดแจ๋วนะ
อีกนิดหนึ่งเราก็ล้างตา
ครับ
เสร็จแล้วก็ดูอาการ ดูอาการ
ไม่ได้ใส่แว่นก็เห็นอยู่ แยกแยะแต่ก่อนหนังสือมันซ้อนกันเลย
มันแยกได้ใช่ไหม
ครับแยกได้
15 คาบแล้วเราก็ตัดทีหนึ่ง15 คาบแล้วก็ตัดทีหนึ่ง แต่ว่ามันดีขึ้นบางทีเราอาจจะเป่า3 คาบ7 คาบขึ้นอยู่กับเวลา
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา